เอาอันนี้ โครงไก่ที่เฮาสับละเอียดพี่น้อง ใส่ลงไป อันนี้ยายสมปั่นไข่กับเครื่องแกงพี่น้อง ไข่กับเครื่องแกงแล้วก็กับอันปลีกล้วยเป็นบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะ เทลงไปเลยจ้า สูตรนี้ก็อาจสิเป็นแบบที่ว่ามีน้ำๆ จักหน่อยเนาะพี่น้อง เวลาเฮานึ่งเพิ่นก็สิแข็งไปเองเนาะจ้ะ ใส่กะทิกล่องหนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็สิมาใส่หอมนู่นนี่นั่น แล้วเพิ่นก็สิแข็งไปเองพี่น้อง หอมแบบหลาย แบบเยอะ แบบเยอะ หมกไก่ใส่หัวปลี แต่ว่ายายสมบ่ใส่ตอนไก่พี่น้อง ยายสมใส่โครงไก่ สับให้ละเอียดยิบเลยจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิได้มาหมกกันพี่น้อง บาดนี้เฮาก็สิมาปรุงกันพี่น้อง อันนี้ใบมะกรูดหั่นซอย หอมเป็นกะละมังพี่น้อง ผักนางตู่ แล้วก็ใบหอม ไอ้หอมบัว อยู่ในสวนเฮามีหลายพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยจ้า ใส่หอมเยอะๆ มันจั่งค่อยแซ่บ อันนี้ก็เครื่องปรุง น้ำปลาร้า เกลือ แล้วก็แม่ใหญ่ชู มีหยังเครื่องปรุงเพิ่นก็ได้ บ่ยากพี่น้อง กับข้าวกับน้ำบ้านเฮา เฮ็ดง่ายๆ ไม่ยากเลย ต้วยใส่เบิดก่อนพี่น้อง เสียดาย เสียดายไอ้แม่ใหญ่สู้ติดอยู่ในนี้ จากนั้นเราก็มายั่วให้เข้ากันเลย อันที่แข็งๆ โอ้ อันที่เหลวๆ ก็สิแข็งเข้าจักหน่อยหนึ่ง สูตรนี้ก็อาจจะเหลวๆ แต่ว่าเวลาเฮาไปนึ่งก็สิแข็งเข้าเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นไข่เนาะจ้ะ เป็นไข่ สูตรนี้อาจจะยุ่งยากแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็แซ่บคุ้มค่า <laughs> คุ้มค่าในการยุ่งยากพี่น้อง โขลกใส่ครกใหญ่ๆ ไปเลย อันนี้ก็บักพริกหลอ ลูกโดด เวลาเฮาห่อเฮาจั่งใส่ เฮาใส่ข้างหน้า บัดทีนี้เฮาก็สิไปหาตองมาห่อกันล่ะพี่น้อง ก็มาเริ่มห่อกันพี่น้อง แต่ว่าก็สิได้หลายเป็นหลายค่ะ ครกบักใหญ่ ห่อใหญ่ๆ ไปเลย เอาห่อกินเองเนาะพี่น้อง ยายสมกับฟ้าวอยู่ ถ่านยุบสองเทื่อแล้ว ห่อใหญ่ๆ พี่น้อง ห่อใหญ่ๆ เออ เสียงหมาหน่อย ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง หมกหัวปลีนี่ คันแม่ค้าเฮ็ดขายน่ะ อย่าสิติว่าแพงเด้อพี่น้อง เพราะมันเฮ็ดยาก บ่ได้กินง่ายๆ เด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ทำยากกว่าจะได้กิน แต่คันเฮาเฮ็ดขายมันก็พิถีพิถันใบตองจักหน่อย แล้วก็การห่อนี่ก็ต้องห่อน้อยลงกว่านี้ <laughs> ต้องห่อน้อยลงกว่าเก่า อันนี้ก็ห่อใหญ่ๆ เป็นเปกขึ้นมา ยายสมก็ฟ้าวแฮงเนาะ ห่อใหญ่หลายก็ขนาดใบตองบักกว้างนึงยังบ่หุ้มอยู่พี่น้อง เฮาอยู่บ้านซื่อๆ เฮาก็เฮ็ดกับข้าวให้ผู้เพิ่นไปทำงานกิน ไหนสิเป็นครีเอเตอร์พี่น้องเอ้ย มาจากหมกได้สามห่อละพี่น้อง เดี๋ยวยายสมสิหมกให้มันแล้วพุ้นละเนาะ หมกแล้ว แล้วเฮาก็เอาไปนึ่ง นึ่งบ่โดนพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอันหมกไอ้ที่ละเอียดเนาะ แล้วล่ะ ได้ถาดบักใหญ่พี่น้อง ยายสมก็จะไปนึ่งแล้วเด้อ นึ่งสวดซึ่งเลยพี่น้อง อีกสักพักเดี๋ยวก็สุก มื้อนี้ยายสมบ่ฟ้าว เพราะว่าเฮ็ดไว้ให้เขาเจ้ากินตอนเที่ยงเนาะจ้ะ